พี่น้องชาวปากน้ำฟังทางนี้ เรือของพี่น้องชาวปากน้ำจังหวัดปากน้ำจากลงโค้งจากปากโค้งหลวงพี่วิรัตปาสนาอยู่ในร่องน้ำแดงนายไทยจากจังหวัดอ่างทองนายไทยสว่างเตะลาแม่สุดสลัดนายไทยอาปังอาปังส่งไปยังเลยดูตามสายตาตะเคียนจะหนีพ้นไปพ้นนายไทยจากจังหวัดพิจิตรนายไทยจากจังหวัดพิจิตรอยู่ในเรือแม่โขงเอกนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินปุ้ยประดาทองปุ้ยจากบ้านประดาทองจากคนโพทะเลจังหวัดพิจิตรถือไทยใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
10 เมตรสุดท้ายจะทันไม่ทันแซงได้หรือไม่ได้สุดโทษพระหลวงหนึ่งก็ตอบภาษาว่าเรือจะแม่เป็นคนเรือจะภาพเรือจะภาพพายหนีเลยเรือจะภาพพายเลยเลยตามเลยนะเลยตามแต่ว่าเห็นแล้วหลุมแม่โขงบอกว่าไปตามยังไงก็ทันได้ท่านาทียกพายลอยตากว่าขาดแล้วยกพายลอยตากให้เจ้าแม่ตะเคียนทองพายเลยนะลอยตาลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาเข้า เส้นชัย ครับผลการตัดสิน ครับผลการตัดสินในเที่ยวนี้ครับเรือเจ้าแม่ ตะเคียนทองร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะไปครับพี่น้อง
ทัพพายสมศักดิ์ศรีถ้วยพระราชทาน30 ฝีพายขอมือตบมือหน่อยครับ
ศิษย์เอกหลวงพ่อพระธิการสมศักดิ์อยู่ในร่องน้ำน้ำเงินนายสว่างเตลาแม่นั่นคือเป็นคนตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองอาเลยจังหวัดที่พระป่าพบโน่นกระบอกกระคนสุพรรณบุรีนะเว้ยแต่ว่าเที่ยวนี้เขาไม่เนอนะเว้ยพายกระถี่ยิบสี่ยิบซอยทีตีแรงแซงมาเลยดูว่าแต่แม่ตะเคียนทองที่วีรการปัญหาผู้จัดการไฟแรงโอ้ โฟวินโอ้โฟวินแซงเลยวีระแม่ตะเคียนทองแซงที่หนึ่งมาแล้ว
จะแซงได้ขาดลำหรือไม่เมื่อแม่โขงเอาแล้วแม่โขงเอกดามาไล่บี้ไล่ตีตลอดพลไปแล้วดูจากสายตาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองสิงไรจากสมุทรปราการกระชากไปผ่านตีเชียงนี้แต่จะนี้ได้ปลอดภัยไหมเมื่อแม่โขงไล่บนไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้กอดคอกดคอจะแซงได้
แล้วเฮละโลสารพาเฮละโลสารพาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ปาเกียร์ว่าให้เรือไหลเข้า เส้น ชัย ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ก็ตัดสินในเรือเจ้าแม่ ตะเคียนทองเป็นฝ่ายชนะได้ครอบครองถ้วยพระราชทานและแล้วเรือ30 ฝีพายก็ตกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ท่านผู้ชมครับแม่
นี่ครับตบมือให้แชมป์หน่อยลูก
และแล้วแชมป์ถ้วยอันทรงเกียรติก็ตกอยู่ที่ครับจังหวัดสมุทรปราการ
แม่ยิ้มสองฝากฝั่ง